และก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดกดใจและกดติดตามของเพจ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาใน Google กันเนาะแล้วก็ให้ไปพิมพ์หาในตรงนี้ตามกันไปเนาะว่า เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะให้พิมพ์หาตามมาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์หาตามไปเนาะอ่ะแล้วพอได้พิมพ์หาตามกันมาได้แบบนี้แล้วในเว็บไซต์เราก็จะได้เข้าไปในเว็บไซต์เป็นแบบนี้เนาะเราจะพิมพ์หาเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีให้กดลงชื่อใช้งานกดสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครที่เป็นสมาชิกก็ได้กดสมัครไปได้เลยเนาะอ่ะกดเข้ามาสมัครกันได้เลยอ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ในการสมัครก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกดเมลกรอกรหัสผ่านไปเนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายก็เลยเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็น่าจะมากดลงชื่อใช้งานได้ตรงด้านนี้อยู่ไปได้เลยเนาะเรากดกันไป อ่ะเขากดลงชื่อใช้งานกันไปเลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วรู้ว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะไปทำการได้ส่วนตัวด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้เราจะทำการเติมเงินเนาะให้เราได้กดที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วพอได้กดเข้ามาที่เติมเงินเนาะก็กดไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเข้ามาทำการเติมเงินจะได้แบบง่ายๆเนาะและในส่วนของการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะกดชี้เข้าไปเพื่อเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ได้เลือกช่องทางการเติมเงินก็ให้กดเข้าไปกันได้เลยที่คำว่าช่องทางพอได้กดเข้ามาแล้วที่ช่องทางการเติมเงินในส่วนของช่องทางการเติมเงินเขาก็ได้มีให้เราได้เลือกการเติมเงินกันได้เป็นแบบที่ยงทางแบบนี้เลยเนาะจะมีทั้งช่องทางสแกน คิว อาร์ Code ทั้ง TrueMoney Wallet ทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money อะไรแบบนี้ให้เราได้เลือกเติมเงินแล้วก็เลือกกันได้เลยเนาะสำหรับการเติมเงินเนาะใครจะสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินเราก็เลือกไปได้เลยเนาะสำหรับการเติมเงินเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะนี่เลยหรือว่าให้เติมเงินไปได้นะหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ได้กดกลับมาในหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราได้เลยเนาะเรากดกลับมากันได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีเราก็เลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะแล้วกดกลับไปได้เลยเนาะที่หมวดหมู่อ่ะพอได้กดกลับมาแล้วที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีบริการได้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้แบบนี้เลยเนาะแล้วก็สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เลยเมื่อกี้เราจะเป็นการเพิ่มคนกดใจกดติดตามเพจ Facebook เราก็มาเลือกกันเลยเนาะอ่ะก็อยู่ตรง นี้เลยเราก็กดกันไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้เราทั้งหมดหมู่เนาะคราวนี้เราก็เลือกบริการบริการได้เป็นแบบนี้เราก็จะเลือกพนันที่สองเลยแล้วการก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วก็ได้กดกลับมาที่เพจ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ของเพจ Facebook ก็กันมาแล้วให้ลิงก์มาวางทวงลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ได้เสร็จจำนวนช่องก็จะเพิ่มไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทางนี้แล้วก็ลงได้แล้วแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อไปแล้วค่ะสั่งซื้อของเราก็จะมีระบุขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะถ้าจริงง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยอ่ะก็ตามนี้เลยเนาะหรือว่าใครได้ที่สั่งซื้อไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อก็ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้โดยที่คำว่าเติมเงินไอ้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ ก็พูดผิดไปแล้วไม่ใช่เติมเงินนะอ่ะกดลงมาที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะแล้วก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะดูออเดอร์กันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามาว่าเราได้บริการเราก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะหรือใครที่ได้เข้ามาดูออเดอร์กันแล้วแล้วเข้ามาดูอะไรกันต่างๆแล้วเนี่ยก็ดูเออ และอยากจะดูออเดอร์อะไรเป็นการเพิ่มเติมหรือว่าจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในระหว่างนี้ที่กำลังรออเดอร์เนาะอ่ะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่เขาบริการทั้งหมดเนาะเผื่อใครที่เข้ามาดูออเดอร์แล้วอยากจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเมื่อไม่การเข้ามารอหรือว่าอยากจะดูบริการอะไรเป็นสนใจเนาะได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะพอกดเข้ามากันแล้วในหน้าต่างของตรงนี้ครับจะเป็นการลงหมวดหมู่บริการอะไรให้กับเราสามารถที่จะเข้ามามาดูหรือเข้ามาทำการกันได้เยอะแยะมากมายไปแบบนี้เลยเนาะหากว่าใครที่สนใจบริการไหนเลยอยากจะทำการอะไรยังไงในส่วนเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเราไปเลือกทำการหรือเข้ามาทำการกันได้เลยอ่ะหรือว่าใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนเว็บไซต์ตรงนี้เรากำลังดูอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเนาะให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำว่าตั๋วเนาะหากว่าใครที่ใช้งานกันแล้วแล้วมีปัญหาเนาะพอกดเข้ามาแล้วในส่วนของตั๋วที่ตั๋วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างครับเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วเข้ามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์หัวข้อในตัวนี้ไปได้เนาะแต่เราใครที่เกิดปัญหาเนาะให้เราได้พิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาไปเสร็จแล้วเราก็กดส่งตั๋วไปแล้วทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแก้ปัญหาแต่แอดมินได้แบบไปที่เรียบร้อยเลยเนาะแต่ใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงเราใช้งานไปแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย หรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยเลยใช้ไปรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนเรารู้จักด้วยเนาะให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่เขามาแนะนำเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาแนะนำเพื่อนเรารู้จักเนาะ อ่ะก็พอให้ได้กดเข้ามากันแล้วที่คำแนะนำเพื่อนเนาะในการหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วว่าทำการแนะนำเพื่อนเรารู้จักและเข้าไปติดงานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเนาะเพียงแค่กดคลิกเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเนาะอ่ะแล้วพอได้ส่งลิงก์ไปแล้วให้เพื่อนของเราได้กดเข้าในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาเรื่องการสมัครทำการต่างๆในเว็บไซต์แล้วตอนนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนเรารู้จักและเขาไม่ในงานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เดียวเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะสำหรับใครอยากจะแนะนำเพื่อนเรารู้จักให้เขามาใช้งานลิงก์เว็บไซต์แล้วก็เข้ามาตามลิงก์กันได้เลย หรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำการอะไรกันต่างๆเลยในเว็บไซต์หรือว่าเข้ามาทำการอะไรกันแล้วในระหว่างนี้เนาะแล้วอยากจะดูยอดเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วแวะกลับมาดูที่ยอดกันได้เนาะอ่ะเผื่อนี้ก็ลองมาดีหน้าจอกันดูเนาะ ลองดีหน้าจอดูอ้าวที่พีปัญหาแล้วเน็ตหลุดหรือว่ายังไงอ๋อก็กลับมาแล้วอ่ะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราแป๊บนึง อ่ะรีหน้าจอไปแล้วเนาะก็กลับมาจากเมื่อกี้เนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดการกดใจและกดติดตามเพจ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากลับไปที่ร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วเราก็จะเสร็จเป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับการทำเนาะแล้ววิธีขั้นตอนก็ง่ายๆจะแบบนี้เลยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะการเพิ่มการกดใจกดติดตามเพจ Facebook ก็เป็นแบบนี้เลยเนาะง่ายๆมีแค่นี้เองเนาะแต่ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามหรือเข้ามาทำการก็เข้ามาทำการตามกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะกับเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวเผื่อใครที่สนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาทำการหรือเข้ามาทำตามก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะกับเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม เนาะ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้เลยหรือว่าใครที่ให้เข้ามาใช้การกันแล้วหรือว่าเข้ามาทำตามอะไรเว็บไซต์กันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงเนาะในเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหาจากแอดมินได้ตามที่เราได้บอกกันไปเนาะก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาได้เลยเนาะกับไปส่งเว็บไซต์เนาะอ่ะก็ตามนี้กันเลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใช้การอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะหรือว่าใครที่เข้ามาใช้การแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะหรือว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วก็ดูจนจบไปถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วที่รับชมเนาะแล้วเผื่อในคลิปวิดีโอวันนี้ทำอะไรพลาดผิดไปหรือว่าทำอะไรพลาดกันไปหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้หรือใครที่ดูไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าผิดพลาดอะไรหรือว่าให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะที่รับชมเนาะแต่คลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะที่รับชมก็ขอบคุณนะ